สวัสดีครับผมอั๋นยางซิ่งสมุทรปราการนะครับผมนะ วันนี้จะมาเสนอนะครับ ยาง MT ขอบ 20 นะครับผม ยางไทยสายลุยนะครับผมยางโอตานิ SA 5000 นะครับผมนะ ตัวนี้ SA 5000 นะครับผม เป็นยาง 33 นิ้ว 12.5 ขอบ 20 นะครับผมนะ ตัวนี้ 10 ชั้นเช่นเคยครับผมผ้าใบผลิตประเทศไทยนะครับผมนะ ยางโอตานิ SA 5000 นะครับ ลายสวยนะตัวนี้ เนี่ย ร่องจะไม่ใหญ่เท่า SA 4000 นะครับผมร่องจะสวยนะครับเนี่ยร่องกลางจะมีความโค้ง สวยนะครับผมนะต่างจาก SA 4000 ที่ต้องร่องจะเป็นเหลี่ยม อันนี้เป็น SA 5000 นะครับร่องกลางจะโค้งนะครับผมนะ มีความสวยนะครับผมตัวนี้ SA 5000 ยาง 33 นิ้วนะครับผมเหลืออยู่ 3 ชุดสุดท้ายนะครับผมนะมาทำคลิปให้นะครับผมนะ ยาง 33 นิ้วนี้นะครับผม 12.5 ขอบ 20 ตัวนี้นะครับ SA 5000 ปี 24 นะ ตัวนี้ชุดละ 26,800 บาทนะครับผมนะ มีอยู่ 3 ชุดสุดท้ายนะครับผมนะ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผมที่อั๋นยางซิ่งสมุทรปราการ 3 ชุดสุดท้ายนะครับผมนะ 26,800 นะครับผม พร้อมรับประกัน บาดบวมแตกฉีก 100 วันนะครับผมนะ ถ้า มีกรณีที่ต้องเคลมนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลย เปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้เลยนะครับผมบาดบวมแตกฉีกนะ มีปัญหาเคลมฟรีนะครับผมถ้าซื้อไปหนึ่งชุดเราก็จะทำประกันลงทะเบียนให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม นะฝากด้วยที่ร้านอั๋นยางซิ่งนะครับผมเบอร์โทร 0909813846 นะครับ 33 ชุดละ 26,800 เหลืออีก 3 ชุดสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมยางไทย โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ